ขอต่อจาก เมื่อกี้นะครับเพราะว่ามีคนโทรเข้ามา วิดีโอก็จะถูกตัดไป ครับเมื่อก่อนพระเจ้านั้นได้ใช้ ปุโรหิต ถวายเครื่องบูชาลบล้างบาปทุกๆปี โดยต้องนำนก ต้องนำแกะ ต้องนำวัวต้องนำแพะมาฆ่าเอาเลือด เอาเลือดนั้น ไปถวาย เพื่อลบล้างบาปของเรา หรือว่าเอาแกะเอาแพะมา เอาแพะมา ไม่ใช่แกะนะครับเอาแพะมา และอธิษฐานให้บาปของมนุษย์นั้น ได้ตกอยู่ที่แพะ คือทุกวันนี้เราจะเรียกว่าแพะรับบาปนั้นเป็นความจริง เมื่อก่อน แพะนั้นรับบาปของมนุษย์ แล้วก็เอานำเอาแพะไปปล่อย ในป่า เพื่อให้คนนั้นพ้นจากบาป แต่ต้องทำอย่างนี้บ่อยๆไม่รู้จบสิ้น หลังจากนั้นพระเจ้าก็ วางแผน พระเจ้า จะลงมาสู่โลกนี้ โดยการที่มาเกิดในมนุษย์ ในเนื้อหนัง พระเจ้าก็ได้ลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์เป็นบุตรน้อยเหมือนมนุษย์ทั่วไป แต่ว่าการที่ แม่ของ พระเยซู มารีนั้น ตั้งครรภ์โดยพระวิญญาณของพระเจ้าไม่ใช่ตั้งครรภ์โดยการที่ โยเซฟและมารีสมสู่ด้วยกัน แต่มารี ตั้งครรภ์โดยที่พระวิญญาณบริสุทธิ์มาสวม ทับอยู่ใน ตัวของมารี บุตรน้อยนั้นเกิดมาก็ได้ตั้งชื่อ ทูตสวรรค์ก็ได้นำชื่อจากสวรรค์มาเปิดเผยให้กับโยเซฟ เพื่อจะตั้ง ชื่อให้กับบุตรนี้หรือว่าตั้งชื่อให้กับพระเจ้าครับ ชื่อนั้นก็คือชื่อว่าพระเยซู ที่นำมาจากสวรรค์ เป็นนามที่มีฤทธิ์เดช เป็นนามที่จะ แผ่กว้างออกไปในโลกนี้เป็นนามที่ ยกบาป เป็นนามที่ผีมารซาตานก็กลัว พระเจ้าก็ได้ตั้งชื่อของตัวเองว่าพระเยซู พระเยซูได้ สั่งสอน ในโลกนี้ สามสิบสามปีตามที่ ได้เรียน มา หลังจากนั้นพระเยซูพระเจ้าก็ได้ยอมตายที่บนไม้กางเขน เพื่อไถ่บาปให้กับมนุษย์ตลอดนิรันดร์ พระเยซูตายเพียงครั้งเดียว ไม่เหมือนกับแกะที่ต้องตายทุกปีเพื่อลบล้างบาป ขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้า พระเยซูตายบนไม้กางเขนครั้งเดียว ผู้ที่เชื่อยอมรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอด เป็นพระผู้ไถ่ เราทั้งหลายก็จะได้อภัยบาปตลอดชั่วนิรันดร์ ถึงแม้เราจะกระทำบาปเมื่อไหร่ เราก็อธิษฐานสารภาพบาปของเรากับพระเยซูได้ทุกเมื่อ ในพระวจนะคำของพระเยซูหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อเก้าได้กล่าวไว้ว่า ถ้าเราเข้ามาหาพระเยซูสารภาพบาปของเรา พระเยซูก็จะทรงอภัยความผิดบาปของเราให้ ขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้า แต่ว่าร่างกายของเรานั้นยังต้องมีการตายในโลกนี้ เพราะความบาป แต่จิตวิญญาณที่มีพระวิญญาณของพระคริสต์ไม่มีวันตายในนรกบึงไฟ หลังจากที่เราตายจากร่างกายนี้ จิตวิญญาณของเราก็ได้ไปอยู่กับพระเยซูที่เมืองบุรสุขเกษม และหลังจากพิพากษาเราก็จะเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็มใหม่ คือเมืองแผ่นดินสวรรค์ที่เรารอคอยอยู่ ที่เรามีความหวังอยู่ เราก็จะได้ไปอยู่ที่นั่น พี่น้องครับ เหตุฉะนั้นความตายนั้นมาจากความบาป ค่าจ้างของความบาปคือความตาย ร่างกายเราต้องตาย แต่พระเยซูคริสต์เจ้ามาเพื่อจะประทานชีวิตนิรันดร์ให้กับเราทั้งหลาย ขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้า พระวจนะคำของพระเยซูในเช้านี้ที่ข้าพเจ้าอยากจะอ่านให้พี่น้องฟัง อยู่ในหนึ่งเทสโลนิกา บทที่สี่ข้อสิบสามถึงสิบเจ็ด หนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สี่ข้อสิบสามถึงสิบเจ็ดได้กล่าวไว้ว่า หัวข้อได้ตั้งไว้ว่า ความตายและคนเป็นในวันที่พระเยซูเสด็จมา ดูก่อน พี่น้องทั้งหลาย เราไม่อยากให้ท่านไม่ทราบความจริง เรื่องคนที่ล่วงหลับไปแล้ว เพื่อท่านจะไม่เป็นทุกข์โศกเศร้า อย่างคนอื่นๆที่ไม่มีความหวัง เพราะในเมื่อเราเชื่อพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์และทรงคืนพระชนม์แล้ว โดยพระเยซูนั้นพระเจ้าได้ทรงนำบรรดาคนที่ล่วงหลับไปแล้วนั้น มากับพระองค์ ในข้อนี้เราขอบอกให้ท่านทราบ ตามพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าว่า เราผู้ยังเป็นอยู่และคอยองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมา จะล่วงหน้าไปก่อนคนเหล่านี้ที่ล่วงหลับไปแล้วก็หาไม่ ด้วยว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมาจากสวรรค์ ด้วยพระดำรัสสั่ง ด้วยสำเนียงเรียกของเทพบดี และด้วยเสียงแตรของพระเจ้า และคนทั้งหลายในพระคริสต์ที่ตายแล้วจะเป็นขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นเราทั้งหลายซึ่งยังเป็นอยู่ จะถูกรับขึ้นไปในเมฆพร้อมกับคนเหล่านั้น และจะได้พบองค์พระผู้เป็นเจ้าในฟ้าสวรรค์ ในฟ้าอากาศ อย่างนั้นแหละ เราก็จะอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นนิจ ขอบคุณพระวจนะคำของพระเจ้า ในพระวจนะคำของพระเจ้า ได้กล่าวเตือนเราว่า ความจริงเรื่องที่ล่วงหลับไปแล้ว เพื่อท่านจะไม่เป็นทุกข์โศกเศร้า อย่างคนอื่นๆที่ไม่มีความหวัง คนที่ตายไปแล้ว เราไม่ควร เราไม่ต้องไปทุกข์โศกเศร้า อะไรอีก เหมือนกับคนที่ไม่มีความหวัง เพราะว่าผู้ที่เชื่อในพระเยซูนั้นจะได้รับการไถ่แล้ว ถึงแม้ร่างกายของเราตายในโลกนี้ แต่เรามีความหวังที่จะอยู่กับพระเยซูตลอดนิรันดร์กาลในสวรรค์ ขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้าที่ให้เรานั้นมีความหวังในพระองค์ เพราะในเมื่อเราเชื่อว่าพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์และทรงคืนพระชนม์ เราทั้งหลายรู้ว่าพระเยซูมาบังเกิดเป็นมนุษย์ พระเยซูได้ตายบนไม้กางเขน พระเยซูได้ถูกฝังไว้ในอุโมงค์สามวัน หลังจากสามวันแล้วพระเยซูพระเจ้าพระวิญญาณได้ทำให้เนื้อหนังของพระเยซูนั้นเป็นขึ้นมาจากความตายอีกครั้งหนึ่ง ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้า เหตุฉะนั้นเราก็เชื่อและมีความหวังว่า วันหนึ่งเราถึงแม้ร่างกายของเราจะตายแล้วแต่เราจะฟื้นขึ้นมากับพระเยซูได้ โดยพระเยซูนั้นพระเจ้าจะทรงนำบรรดาคนที่ล่วงหลับไปแล้วนั้นมากับพระองค์ ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้า พระเยซูได้ตรัสสัญญากับเราว่า พระเยซูจะเสด็จมารับพวกเราอีกครั้งหนึ่ง แต่เราทั้งหลายที่ยังมีชีวิตอยู่นั้น จะถูกรับไปล่วงหน้าก่อนคนที่ตายก่อนเราไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายที่ยังเป็นอยู่ก็มีความหวังและดำเนินชีวิตอยู่ต่อไป ในข้อนี้เราขอบอกท่านให้ทราบว่า ตามพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าว่า เราผู้ยังเป็นอยู่และคอยองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมา จะล่วงหน้าไปก่อนคนเหล่านั้นที่หลับ ล่วงหลับไปแล้วก็ไม่ เราทั้งหลายที่เป็นอยู่นั้น จะล่วงหน้าไปก่อนคนที่ตายแล้วไม่ได้ เพราะว่าพระเยซูนั้น จะเสด็จมาและจะให้คนที่ตายแล้วเป็นขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นก็ จะรับ จะให้เราทั้งหลายนั้นลอยขึ้นไป เป็นๆโดยได้รับได้รับการเปลี่ยนแปลงในพริบตาเดียว จากเนื้อหนังของเรานี้ เป็นกายวิญญาณเป็นกายทิพย์ที่ไม่มีวันตาย ด้วยว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาจากสวรรค์ด้วยพระดำรัสสั่ง ด้วยสำเนียงเรียกของเทพบดีและด้วยเสียงแตรของพระเจ้า และคนทั้งปวงในพระคริสต์ที่ตายแล้วจะเป็นขึ้นมาก่อน พระคัมภีร์ ได้กล่าวไว้ว่าหลังจากที่ ตอนที่พระเยซูนั้นเสด็จมา ในเมฆด้วยเสียงแตร เสียงเรียกของเทพบุตรี ต่างๆเราทั้งหลายที่ ยังมีชีวิตอยู่ก็ได้เห็นได้ยิน และเราทั้งหลายได้เห็นคนที่ตายก่อน ล่วงหน้านั้น วิญญาณของเขาจะกลับมาสู่และ ลอยขึ้นไป หาพระเยซูบนเมฆ และเราทั้งหลายที่เชื่อและปฏิบัติประพฤติตามพระวจนะของพระองค์ในโลกนี้ เราก็จะถูกรับไป เป็นๆโดยไม่ต้องตาย ในร่างกายในโลกนี้ หลังจากนั้นเราทั้งหลายซึ่งเป็นอยู่จะถูกรับขึ้นไปในเมฆพร้อมกับคนเหล่านั้น คนที่ตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมา เราทั้งหลายที่ยังมีชีวิตอยู่ได้รับการถูกเปลี่ยนแปลงในพริบตาเดียว ให้เป็นกายทิพย์กายสวรรค์ เราก็จะลอยขึ้นไป หาพระเยซูบนเมฆ จะได้พบองค์พระผู้เป็นเจ้าในฟ้าสวรรค์ อย่างนั้นแหละเราก็จะอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นนิจฮาเลลูยาขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้า เราดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ มีแต่ความทุกข์ มีแต่เรื่อง มีแต่ปัญหา มีแต่ ความสับสนวุ่นวาย มีแต่โรคภัยไข้เจ็บ มีแต่สงครามมีแต่การแย่งชิงดีชิงเด่น ในโลกนี้มีแต่การฆ่าฟันกันพี่น้อง ในโลกนี้ ไม่ใช่ความหวังของเรา ที่เราจะอยู่ในโลกนี้ตลอดไป แต่ความหวังของเราคืออยู่ในสวรรค์แผ่นดินของพระเจ้า เพราะว่าที่นั่นไม่มีการเจ็บป่วยไม่มีสงครามไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่มีการฆ่าฟันกันไม่มีสามีและภรรยาไม่มีบุตรและลูก ไม่มีบุตรและ บิดา ขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้าที่นั่นไม่มีกลางคืน มีแต่ แสงสว่างของพระเยซูคริสต์เจ้าส่องจ้าตลอดเวลา และนมัสการ พระเจ้าตลอดเวลา ไม่มีกินไม่มีดื่ม แค่คิดก็อิ่ม โอ้ฮาเลลูยาขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้า เราทั้งหลายมีความหวังที่จะอยู่ที่นั่น เราทั้งหลายต้องเชื่อและประพฤติตามพระวจนะของพระเจ้า อย่าหลงไปในทางความบาป อย่าหลงไปทางความบาป อย่าตอบสนอง เนื้อหนังของเรา ด้วยความบาป เพราะว่าร่างกายของเรานั้น จะต้องตายและ กลับสู่ ดิน แต่จิตวิญญาณของเรานั้นจะกลับสู่พระเจ้า พระเยซูคริสต์เจ้า เราจะอยู่กับพระเจ้าพระเยซู ในสวรรค์ ชั่วนิจนิรันดร์ เราก็จะอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าคือพระเยซูคริสต์ เป็นนิจ เป็นนิจนิจกาล ไม่มีวันสิ้นสุด ให้พี่น้องที่จะ คิดคร่ำครวญไตร่ตรองดี ดีๆว่า เราจะเลือกเอา อยู่ในสวรรค์ชั่วนิจนิรันดร์ ไม่มีวันสิ้นสุด กับเราจะอยู่ในนรกบึงไฟชั่วกัปชั่วกาล ให้เราเลือกเอา ถ้าผู้ที่เชื่อพระเยซูประพฤติตามพระวจนะคำ เราก็จะไปอยู่กับ พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ ถ้าเราทำตามใจทำตามเนื้อหนังของเรา ตอบสนองความต้องการของเนื้อหนังของเรา และอยู่ในความบาป เราก็จะได้ไปอยู่ในนรกบึงไฟ ชั่วกัปชั่วกาลไม่มีวันสิ้นสุดลง ขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับความรอด ขอบคุณพระเยซูสำหรับ การที่พระองค์ตายแทนข้าพระองค์ทั้งหลายบนไม้กางเขน ขอบคุณสำหรับพระโลหิตของพระเยซูที่ได้ชำระความบาปของเรา ให้เราที่จะขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้าและดำเนินชีวิตตามพระองค์ เช้านี้ก็จะใช้ พระวจนะคำของพระเจ้าหนุนใจกับพี่น้องเพียงเท่านี้ ขอให้พี่น้องที่จะ มีความหวังในพระเยซูคริสต์เจ้า เลือกเอาทางของพระเยซูคริสต์เจ้าเชื่อและประพฤติตามพระวจนะคำของพระเยซู ไม่ตอบสนองกิเลสตัณหาของเนื้อหนัง กระทำบาปและ จะได้อยู่ในนรกบึงไฟชั่วกัปชั่วกาลไม่มีวันสิ้นสุดลง ขอพระเยซูคริสต์เจ้า ทรงนำพาชีวิตของพี่น้องทุกคนในการดำเนินชีวิต ขอทรงอวยพระพรฝ่ายร่างกาย และฝ่ายจิตวิญญาณให้กับพี่น้องทุกคนในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน